โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Total Conflict Resistance ซึ่งเกมนี้ก็มีคนขอมา แล้วก็ผมเพิ่งจบซีรีส์ไอ้ Total War มาด้วย และก็นะ เกมนี้มันมีราคาเท่ากับ ผมกินข้าวได้ 3 มื้อสำหรับ 3 วัน เผลอๆได้ 4 วันเลยด้วยซ้ำ โอเคก็เนื่องด้วยว่า <laughs> มันสามารถ ครอบคลุมไปถึง 4 วันสักขนาดนั้น ผมเลย จำใจต้อง refund เกม<laughs> BattleBit Remaster เพราะว่าผมเจอบั๊กต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าคุณเจอบั๊กต้นไม้หรือเปล่า โอเคก็พอผมมีเงินผมก็มาลองทดสอบเกมนี้หน่อย โอเค ผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเกมนี้มัน control คล้ายๆกับ Mount and Blade Warband นิดหน่อย ซึ่งก็ถ้าหากคุณสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่มี Mount and Blade Warband อยู่ใน Steam ของผม ก็ให้ผมอธิบายสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือ Mount and Blade Warband โดย develop โดยทางด้านของ TaleWorlds Entertainment เพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเลย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อย ก็จะเจอกับ ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยก็นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเราจะได้เป็นเวอร์ชัน1.17 แล้วก็ของในเวอร์ชัน Steam ก็คือ 2.0 อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นอกเรื่องมาเยอะแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ซึ่งเกมเราก็จะเป็นTactical Campaign แล้วกัน และก็ผมไม่รู้ ว่าอันนี้คืออะไร แต่ผมขอเอาอันนี้แล้วกันเพราะธงดูเท่ดี เอา ความยากระดับ realistic ไปเลย Apply แล้วก็อย่างที่คุณเห็นเราจะมีแค่ทางด้านของ Police มา อยู่แค่กองเดียว ก็ไม่มีอะไรให้เลือกอย่างอื่น แต่คุณรู้อะไรไหม ผมว่า มันมี Research Slot อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเป็นทางด้านของ Militia ก่อน แล้วก็เอาเป็น Rifleman แล้วก็เป็น Anti-Tank แล้วก็ Assault นี้ก็ยังไม่ต้อง เอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็กด back ไป ซึ่งเราก็จะเอาเป็นทางด้านของ Anti-Tank มา 2 ทีม แล้วก็เป็นทางด้านของ Rifleman มา สัก 4 ทีม ที่เหลือก็จะเป็น Militia โอเค ก็ confirm action แล้วก็ผมเริ่มอยู่นี่ โอเค เริ่มเลย โหลดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ซึ่ง Control เกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกคล้ายๆกับ Mount and Blade Warband กดปุ่ม 1 ปุ่ม 2 อะไรพวกนี้ก็นั้นได้ แต่ก็นะผมมีปัญหาอยู่ ปัญหาหนึ่งนั่นก็คือ ผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนเนี่ย ขั้นแรกก็คือต้องหาศัตรูก่อน ตรงนี้ไม่มี โอเค โอเคแล้ว squad เราส่วนใหญ่ก็มองหายากด้วย ฮะเดี๋ยว spot แล้วเหรอ เดี๋ยวเห็นอยู่ตรงไหนเนี่ย ถ้าหากหันไปมุมนั้นก็น่าจะอยู่ตรงนั้น โอเคไหนดูหน่อยดิ โทษทีนะ แต่ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหนเนี่ยผมหาไม่เจอเลย หันมาทางนี้โอเค ถ้าหาก ได้ยินจากเสียงก็น่าจะเป็น บริเวณตรงนี้โอเค โอเครู้ตำแหน่งแล้วเรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะให้แผนก็คือทีม A ไปอยู่ตรงนี้ ให้มันไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ให้ไปอยู่ตรงนั้นโอเค โอเคไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็อีก2กองนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วอีกกองนี้ก็ คอยคุ้มกันจากตรงนี้แล้วกัน เราจะเป็นหน่วยธรรมดาแล้วกัน ซึ่งก็มี โอเค โอเคดูเหมือนว่าเราจะไปได้ด้วยดีเพราะเรามีจุดสูงกว่า โอเค โอเค ซึ่งก็ยิงจากด้านล่างผมมองไม่ค่อยเห็นเลยจากมุมนี้เนี่ย เขายิงจากป่าฮะอ๋อนั่นเจอละ อันนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ นั้นหรือเปล่า อ๋อนั่น โอเคก็ โอเคถึงแม้ว่าจะเล่นยากๆหน่อย control เขาก็ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันดูคุ้นๆแฮะ อ๋อเป็นแค่กราฟิกหญ้าเฉยๆ อ๋อผมเห็นศัตรูละ โดนไปหนึ่งตัว โอ้ อีกนัดนี้ไม่โดน นัดนี้โดนเต็มเต็ม นัดนี้ก็โดนเต็มเต็มโอเค เอ้ย มีคนเข้าใกล้ อีกนัดหนึ่งโดนเต็มเต็ม อ๋อกระสุนหมดพอดี โอ้ย โอ้ โดนหัวเต็มๆเลยฮะ อ๋อโดนไปทางด้านของ โดนรถยิงแฮะ โอเคก็ได้เป็นทางด้านของ Rifleman แล้วผมก็มีปัญหากับการเปลี่ยนเป็นไบคูร่าอีก เงียบไปเลย เฮ้ย โอ้ ก็ ดูเหมือนว่าศัตรูเริ่มเข้าใกล้เนินนี้ได้ละ ชัดเจน โอเคก็เราได้เป็นหน่วยกองนี้ซึ่งกองนี้เราได้มาอยู่นอกสถานที่แฮะ ดูเหมือนกองกำลังเสริมเราส่วนใหญ่จะมาละ ก็ให้มาเสริมตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคเข้าไปในนี้แล้วกัน โอเค โอเคก็ เรามีปัญหาแฮะ โอ้โห เต็มตรงนู้นเลยแฮะ ยิงยาก มุมนู้นยิงยากแฮะ ถึงแม้ว่าเราจะมี scope แต่ scope นี้ก็ไม่ได้ scope ไกลด้วย โอเคกองนี้น่าจะเป็นกองที่หนีออกมาจากแนวหน้า ดูเหมือนตอนนี้จากตอนที่เราเสียคนไปน้อยๆตอนนี้เราเริ่มเสียคนเยอะละ โอเค เรารู้ตำแหน่งศัตรูก็คืออยู่แถวนั้น โอเค เล็ง ผมยิงรถอันนั้นไม่น่าดีแฮะ น่าเสียดายอ่ะผมเห็นไอ้รถบ้านั่น คอยคุ้มกันศัตรูอยู่ โอเค ผมต้องหาทางจัดการไอ้รถบ้านั่นด้วย โอ้ยิงกดผมใหญ่เลย จัดการรถบ้านั่นยังไงดี โอเคเรียบร้อยไปหนึ่ง โอเค ดูเหมือนว่าผมจะโดนเข้าใกล้แฮะ โอเค แถวนี้มีอะไรไหม โอ้ รถบ้านั่นก็ยิงผมใหญ่เลย จะว่าไป RPG ทีมหายไปไหนเนี่ย Anti-Tank ทีม โอเค RPG อยู่นี่ซึ่งก็กองส่วนใหญ่ก็เริ่มหายไปละ อย่างที่ผมคิดเลย คนนี้ไม่มี RPG แต่กำลังเดินเข้าไปในตำแหน่งโอเค โอเคก็ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือเราจะจัดการรถยังไงเนี่ย โอเค จะว่าไปผมก็สามารถเลือกได้นะว่าผมจะเป็น RPG หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง RPG อย่างที่ผมคิดเลย อย่างที่ผมคิด <laughs> เกมนี้มันไม่ได้มีระบบอะไรแบบนั้น <laughs> โอเค โอ้ ปัญหาตอนนี้ของเราก็นั่นเลยนั่นคือรถป้านั่น <laughs> เราจะจัดการกับรถบ้านั่นยังไงเนี่ย RPG จัดการเลยพวก เห็นรถป้านั่นอยู่ใช่ไหม นั่น โอเค ขอบคุณคอปเปอร์ แต่ ตำแหน่งสตูผมมองไม่ค่อยเห็นเลยฮะ ไม่สามารถใช้ไบคูล่าได้ด้วย ผมว่าขึ้นไปด้านบนหน่อยแล้วกัน สตูน่าจะอยู่ด้านหน้าซะส่วนใหญ่ ถ้าผมเดาอะ โอเค ทุกคนก็เริ่ม move in เข้าไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ rifleman ของเราเหนือ อยู่เหนือสตูแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ก็ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยฮะ ลูกนี้น่าจะเอา scope มาด้วย อันนั้นสตูหรือเปล่า อ๋อไม่ อันนี้กราฟิกของย่า <laughs> โอเค ก็สตูส่วนใหญ่อยู่มุมนู้น ซึ่งผมมองอ่ะ อันนั้นไม่ใช่สตูฮะ โอเค ผมสามารถสั่งให้พวกเขา advance ไปได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย ผมลืมไป ขอดู map ก่อนแล้วกันว่าศัตรูส่วนใหญ่มาอยู่ด้านหลังนี้ โอเค กองหนึ่ง มาตรงนี้ กองสอง คอยคุมตรงนี้ กองสามตรงนี้ กองสี่คอยอ้อม กองห้า กองห้ามาตรงนี้ โอเค ทุกอย่างก็น่าจะพร้อมแล้วเรียบร้อย ก็สูส่วนใหญ่อยู่แถวนี้ก็ โอเค ทุกอย่างก็ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวไปรบกับศัตรูที่อยู่ตรงนั้นอยู่ โอเค ไปตามตำแหน่งกันนะพวก <laughs> โอเค ไปละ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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ศัตรูน่าจะหมอบอยู่เนี่ย ดูจากสภาพเนี่ย โอเค อยู่ด้านหลังนี้ โปมองน่าจะอยู่หลังตรงนี้เลยแหละ แต่ผมว่าถ้าผมโผล่ไป โอเคชนะเลย ก็ได้ของมาเพียบเลย โอเค งั้นก็กด ต่อไปแล้วก็ดูหน่อยแล้วกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ความเหนือของเราก็ ต้องเสียคนไปเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็ที่เหลือออกมาก็เป็น militia กันทั้งนั้นเลย โอเค ก็มาดูหน่อยแล้วกันว่าเราจะ research อะไรต่อได้ งั้นก็เอาเป็น Regular มา แล้วก็ anti-tank มา แล้วก็ Rifleman โอเค ก็ เท่านี้ก็น่าจะพอละ แล้วก็ ไม่ คือผมจะพูดยังไงดี เอาของพวกนี้กลับ โอเค เอากลับออกไป แล้วก็เอาเป็นทางด้านของ Regular มาแทน โดยที่เราจะเอา Regular AT มาก่อน แล้วก็อีก2 แล้วก็ Regular มาอีก1 โอเค ซึ่งกองส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็จะเป็น กองนี้ แล้วก็ Regular มาเพิ่ม โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอละ แล้วก็เราก็เลยไปกันเลยดีกว่า Total Conflict Resistance ก็เกมนี้ก็ ความจริงก็สามารถเล่นได้หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ เล่นแก้เบื่อได้ ไม่ได้แคมเปญอะไรใหญ่มาก ซึ่งเราจะมี Famous แล้วก็ อย่างที่คิดเลยเปลี่ยนปืนไม่ได้ ใช้อันนี้ไม่ได้อีก โอ้เยี่ยม โอเค ก็ด้วยความ ดูจากท่าทางแล้วเราน่าจะบุกไปใส่ แถวนั้น โอเค งั้นเดี๋ยวเรา advance ไปก่อน โดยที่ผมจำได้กองนี้เป็นกอง AT เพราะฉะนั้นก็ไป กองนี้ก็ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็น Rifleman คอยๆคุมกันไป คุมกันไป คุมกันไปแล้วกันแถวนี้ ผมสั่งอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นั่นไงว่าละกอง AT กอง AT มาตรงนี้ กองอันนี้มาตรงนี้ กองนี้ก็มาตรงนี้ กองนี้ก็มาตรงนี้ เพราะเรายังไม่รู้ตำแหน่งศัตรูแน่ชัด โอเค แล้วก็มาตรงนี้ โดยที่ผมจะคุมเป็นกอง AT ดีไหมเนี่ย โอ้โห RPG เพียบเลย เอาเป็นกอง Rifleman ธรรมดา โดยผมจะคุมเป็นหัวหน้ากองคนนี้ โอเค ก็ตอนนี้เราอยู่ โอเค ดูเหมือนกราฟิกเขาจะโหลดมาใหม่อยู่ แต่จะว่าไปแผนที่ เฮ้ย เดี๋ยวตรงด้านหน้านั่น ไม่ใช่คนเนาะ โอเค ไม่ใช่คน โอเค พบเจอศัตรูแล้ว ส่วนใหญ่ศัตรูจะอยู่ใน โอเคศัตรูออกมาจากที่นั้นตามที่ผมคิดด้วย โอเค ผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ด้วย เยี่ยมไปเลย โอเค ซึ่งกองส่วนใหญ่ของศัตรูอยู่ฝั่งนู้น งานหยาบเลย โอเค ฝั่งนู้น ผมไม่ได้ซื้อ snipe มาด้วย อันนี้เป็นที่โล่งๆอย่างนี้ snipe เราจะได้เปรียบอยู่ โอเค ผมว่าผมต้อง advance เข้าไปแล้วแหละ ดูท่าทางเนี่ยผมต้อง advance เข้าไปเนี่ย โอเค กราฟิกกำลังโหลดอยู่ โอเค โอเค ทางขวามือน่าจะมีตัว ใช่ไหม ใช่ผมเดาอ่ะ โอเค ระยะนี้ผมยิงไม่ค่อยแม่นแฮะ ผมจะ advance เข้าไปก็ advance เข้าไปยากด้วย โอเค ตรงนี้เราปัญหาของเราก็นั่นก็คือ เราจะเอา troop เข้าไปอย่างยากเลย เพราะว่า เราจะเอา troop เข้าไปยากเลยฮะ เพราะว่ามันมี สิ่งที่ใช้คุ้มกันส่วนพวกนั้นอยู่ โอเค เข้าไป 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 โอเค อย่างน้อยซูก็ยิงใส่พวกเดียวกันอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมีคนยิงมาใส่เราแฮะ เรายิงไปแค่2คนเอง ฝั่งนู้นยิงเรามาเป็น10เลย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อยไป1ตัว ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาใกล้เกินไปแฮะ ศัตรูหมอบพอดีด้วย เยี่ยมไปเลย โอเค โอ้ย ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ มุมนี้ โอเค ด้านหน้ามีหนึ่ง ซ้ายมือก็มีอีกหนึ่ง เฮ้ย โอเค ทำไม scope นี้ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่มี scope ดีกว่าเยอะเลยแฮะ เยี่ยมไปเลย โอเค ดูเหมือนเพื่อนเราจะจัดการได้ด้านหลังให้เรามั้ง โอ้ย โอเคมีหลายตัวผมลืมไป ผมมาแนวหน้าด้วยเนี่ย โอเคด้านหน้าผมเห็นศัตรูหนึ่งคนแต่แสง โอ้ย แสงแยงตา โอเคอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้โหแสงมันแยงตา เราเสียไป20คนแล้วเนี่ย โอเคศัตรูน่าจะอยู่แถวนี้สควอต โอ้โอเคเห็นละเห็นละ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้นึกว่า scope มันจะไกลกว่านี้น่าเสียดายแฮะ ซึ่ง troop ของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ ผมควรที่จะ advance เข้าไปนะเนี่ย แต่ผมกลัวที่จะเสียคนเนี่ยแหละประเด็นหลักเนี่ย ผม advance เข้าไปได้แต่ผมกลัวเสียคน อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ ผมว่าผมต้อง advance เข้าไปแล้วแหละ โอเค advance เข้าไปตรงนี้กองแรกกองที่2เข้าไปตรงนี้กองที่3เข้าไปตรงนี้ กองที่4เข้าไปตรงนี้ กองที่5เข้ากองที่6พยายามเข้าไปด้านในเลย โอเค อันนี้มันจะจัดการยากหน่อยนะพวกแต่ รีบเข้าไปก่อนดีกว่า แล้วผมไม่มีผมมีเป็น smoke ฮะ ผมมีเป็น smoke แต่ผมไม่ใช้เลยโอเคโอ้ โอ้ โอเคก็โอเคยิงจากมุมนั้นโอเคเห็นละ โอ้โห ด้านหน้าเพียบเลยฮะ ด้านหน้ามีเพียบเลย สู้ยากฮะ โอเคโอเคด้านหน้าด้านหน้า เมื่อกี้เสียงพวกโดนยิงหัวใช่ไหมนั่นน่ะเสียงดัง แปะเลย โอเค advance เข้าไป advance เข้าไปพวก advance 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 ระยะยิงเราเสียเปรียบฝั่งนู้น โอเคโอเคดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะเป็นจุดเกิดของศัตรูฮะ แล้วก็มุมนี้ยิงเข้าไปยิงได้อยู่นะแต่ ขอทราบตำแหน่งของพวกนายหน่อยนะว่า โอเค ดูเหมือนตำแหน่งซูจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ พูดตามตรงเลยนะ อันนี้มองยากมากด้วย ถ้าหากคุณดูจากเนี่ย หันมาจากมุมนู้นอะมุมที่เรายิง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ได้เป็นอันนี้ที่มันใช้ยากกว่าเดิม โอเค ก็ผมจำไม่ได้นะว่าทูบที่ผมลงไปเมื่อกี้เป็นของใครเนี่ย โอ้ โอ้ โอเค อ๋อโอเค อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหน้า พวกคุณเห็นด้านสตูอยู่ด้านหน้าอยู่ใช่ไหม โอเค โอ้ย โอเค ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงละ ยิงไม่โดนแฮะ โอ้ย อันนั้นใช่สตูหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น เห็นละ เห็นละ ตรงนั้น โอ้ ทำไมผมมองไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ ก็โอ้ย บางทีผมน่าจะไม่ถนัดเกมแบบนี้มั้ง อ๋อ โอเค อ๋อ เราเสียไป โอ้โห เยอะด้วย แล้วกองส่วนใหญ่ของเราก็ จะเอาไงดีเนี่ย จะบุกเข้าไปก็บุกยากด้วย กองส่วนใหญ่ของเราที่เหลือก็ โอเค กองนี้ โอเค กองนี้อยู่บริเวณตรงนี้ ดีละ ดีละ ค่อยยิงซูเลยแล้วกันนะ เพราะว่ากอง anti-tank ของเราหายไปหมดละ <laughs> ดูจากท่าทางเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ก็ มองยากแฮะ มุมนี้ โอ้ แล้วแสงแยงตาพอดีด้วย อ๋อ นี่ เจอศัตรูละ เรียบร้อยไปหนึ่ง ติดต้นไม้ โอ้ น่าเสียดายแฮะ โอเค คอยยิงคุ้มกันหน่อยนะพวก ตัว อย่างที่คิดเลย ยิงทะลุต้นไม้ได้ <laughs> แต่ยิงทะลุหินไม่ได้ โอเค ก็ปัญหาของเราตอนนี้นั่นคือ ไอ้บ้า รถพวกนั้นอ่ะ มันทำให้ผม advance เข้าไปไม่ได้เลย เอาไงดีเนี่ย เกมนี้มันเล่นยากแฮะ ใช้สมอง โอเค ค่อยๆเข้าไป เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ด้านหน้านั่นแปลกๆ โอเค นั่นด้านหน้าเป็นศัตรูจริงด้วย โดนไปหนึ่งคน โอเค ดูเหมือนว่า เราจะชนะแฮะ ซึ่งการชนะครั้งนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็น costly มากด้วย เฮ้ย แต่เขาก็เอา รถพวกนี้มาให้ด้วยผมเลยแฮะอ๋อ ได้รถของฝั่งศัตรูมาด้วย โอเค ก็ถือว่า เกมนี้ผม <laughs> เขาบอกเลยว่าเล่นช่วง พักอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะสนุกดีเหมือนกันนะ ก็ผมไม่รู้นะว่าผมจะกลับมาเล่นอีกทีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ก็ น่าจะไอ้พวกหน่วย Assault เนี่ย ถ้าผมพูดตามตรงเลยนะ ไอ้พวก Regular AT เนี่ย มันต้องได้รับการคุ้มกันที่ถือว่าสูงมาก ส่วน Rifleman ก็ ปกติ ก็ถ้า sniper ก็จะถนัดในเรื่องของไอ้ระยะ ถ้าหากเป็นพวก สมรภูมิที่แบบเปิดกว้างแบบตามเมื่อกี้ ส่วน Regular Assault ก็เป็นพวกเข้าชาร์จเมือง ถ้าให้ผมเดาเนี่ย วิธีการเล่นก็ง่ายๆ ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ก็นะ โอเค ก็ผมว่าผมขอพอเพียงเท่านี้ดีกว่า โอเค ก็ ผมว่า ผมพอแค่นี้ดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ โอเค เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่มีเสียงเพลงตอนปิดเลยเหรอเนี่ย น่าเสียดายแฮะ